ใครกำลังจะเดินทางมาหาคุณขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Moon พลังงานของคนราศีมีน เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ แล้วก็ Justice พลังงานของคนราศีตุล มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนราศีเมษ คนราศีตุลนะคะ ภายนอกเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ตรงไปตรงมา คำไหนคำนั้นต้องเป็นเหตุผล ต้องมีเหตุผลนะคะ ลึกๆในใจอ่อนไหว เศร้า เสียใจ เป็นห่วง ว้าวุ่น เป็นกังวลนะคะ เป็นคนที่ปากแข็งแต่ว่าใจอ่อน หากว่าง้อนิดนึงก็คือคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยแล้วนั่นเอง ภายนอกนะคะ อาจจะดูน่าเกรงขาม ดูเหมือนเป็นคนดุนะคะ ลึกๆในใจเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหวมากๆนะคะ มีเรื่องที่ เป็นกังวลอยู่ในใจด้วยนะคะ ในตอนนี้แม้ว่าจะไม่ได้แสดงออกมาก็ตามนะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะเครียดพอสมควรนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา เรามาดูกันว่าใครกำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ใครกำลังจะเดินทางมาหาคุณ ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่กำลังจะเดินทางมาหาคุณ Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ 10 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 9 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 10 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินแล้วก็3เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา อาจจะเป็นเจ้าของหัวใจของคุณคนรักของคุณนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะบ้างานนะคะ แล้วก็เข้าสังคมเยอะเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณหรือเปล่า อยากพูดคุยอยากปรับใจนะคะ อยากปรับความสัมพันธ์อยากอธิบายบางสิ่งบางอย่างเนาะ พลังงานของเขาเป็นคนที่ใจดีใจเย็น แต่ว่าบางครั้งอาจจะหลงลืมละเลยไปบ้างนะคะทุ่มเทเวลาให้กับหน้าที่การงานพอถึงเวลาว่างก็คือเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูง จนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณก็เลยทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกว่าเป็นคนไม่สำคัญ หรือว่าเขาไม่ให้ความสำคัญกับความรักกับคุณเลยนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณเพื่ออะไรนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณในครั้งนี้มาเพื่ออะไรนะคะ เคลียร์ใจ พูดคุย ปรับความเข้าใจ หาทางออกร่วมกัน สิ่งไหนที่ไม่เข้าใจ สิ่งไหนที่ทำให้คุณหม่นหมอง ไม่สบายใจ เศร้าใจ ทุกข์ใจ เขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณสบายใจนั่นเองนะคะ จบสิ้นความเจ็บปวดเสียใจ หากคุณรู้สึกว่า คุณโดนทำร้ายหัวใจ เขาไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจ ไม่มั่นคงต่อคุณ ไม่รักคุณ คุณเจ็บปวดกับการกระทำของเขา เขาจะจบสิ้นนะคะ การกระทำนั้นนะคะ จะไม่ทำร้ายหัวใจของคุณอีกนะคะ ไม่ทำให้คุณเจ็บช้ำอีกนะคะ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยปิดกั้นกันมาสักพักแล้วนะคะ ต่างคนต่างนิ่งต่อกันมาสักพักนะคะ พูดคุยปรับความเข้าใจ ปรับความสัมพันธ์เดินทางมาหานะคะ แก้ไขปัญหาหาทางออกชัดเจนเด็ดขาด เปิดเผยตรงไปตรงมานะคะ เป็นการตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ชัดเจนมากขึ้น หากว่าก่อนหน้านี้ ให้ความสำคัญกับคุณน้อยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานทุ่มเวลาไปกับหน้าที่การงาน พอมีเวลาก็คือเข้าสังคม ผ่อนคลายให้กับตัวเอง แต่ว่าไม่มีเวลาให้กับคุณ เขาจะปรับปรุง เขาจะแก้ไข เขาจะเด็ดขาดมากขึ้น สิ่งไหนที่ควรปฏิเสธ เขาก็จะปฏิเสธ สิ่งไหนที่ควรให้ความสำคัญ เขาก็จะต้องให้ความสำคัญ เขาจะต้องเรียงลำดับความสำคัญ เรื่องราวในชีวิต สิ่งต่างๆในชีวิตของเขาให้ดีนะคะ เขาจะต้องคิดได้ เขาจะไม่ทะเลถลายแล้วนั่นเอง หากว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ ทำให้คุณรู้สึกแย่ เป็นห่วง เป็นกังวล รู้สึกทุกข์ใจเศร้าใจเกี่ยวกับการกระทำของเขา เขาก็จะปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะ มาเพื่อพูดคุย มาเพื่อปรับใจ แล้วก็แก้ไขหาทางออกในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ที่ควรทำให้กับคุณนั่นเองนะคะ